ครับวันนี้เราจะให้ดูวิธีการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับ อาการของมอเตอร์นะครับ ที่คาปาซิเตอร์เสียนะครับ ก็ จะมีเสียงดังอื้ออย่างเดียวนะครับ มอเตอร์ไม่มีแรงนะครับ ประตูจะ วิ่งช้าหรือว่าวิ่งนิดเดียวแล้วก็หยุดนะครับ อาการนี้คือคาปาซิเตอร์เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูวิธีการเปลี่ยนคาปาเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ลูกค้าก็ถอดไฟนะครับอย่าลืมนะครับไฟสองร้อยยี่นะครับ ให้ตัดไฟไปก่อนนะครับ แล้วก็เราจะต้องถอดแผงสีเขียวนี่นะครับ แล้วก็แผงพลาสติกด้านล่างนะครับ ครับหลังจากที่เราถอดแผงออกมานะครับ เราก็จะมีเจอสายสองเส้นนะครับ จะมีสีน้ำตาลและสีดำนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับหรือคู่กันอยู่นะครับ คาปาจะมีสายสองเส้นที่มันเสียบคู่กับสาย ของมอเตอร์อยู่นะครับ เราก็ถอดออกมาเลยนะครับ ตอนใส่ก็ใส่ให้ถูก ถูกสีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีน็อตด้านข้างนี้นะครับสองตัวนะครับให้ไขน็อตด้านข้างนี้ออกด้วยนะครับ นี้เราจะยกขึ้นมาได้นิดนึงนะครับ แต่เราไม่ยกทั้งหมดนะครับ มันจะมีน็อตตัวเมียนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เราต้องใช้คีมนะครับ เราต้องใช้คีมเพื่อมาจับ จับน็อตด้านล่างนะครับ เป็นน็อตตัว ตัวเมียนะครับ แล้วเราก็หมุน หมุนตัวเข็มนะครับ หมุนตัวเข็มให้มันหลุดออกมานะครับ เพราะตัวนี้จะไม่ได้ยึดแน่นอะไรไว้นะครับ เพียงแค่ให้อยู่นะครับ ถอดมาก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ลูกค้าถอดแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ เปลี่ยนเข้าไปก็ใส่ คืนกลับเหมือนที่ลูกค้าใส่ได้เลยนะครับ ก็ น็อตเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับให้ลูกค้าดูนะครับ สังเกตนะครับคาปาจะมีสายอยู่สองเส้นนะครับ มันจะไม่มีขั้วนะครับคาปาไม่มีขั้วนะครับ สามารถสลับได้ว่าจะเอาเส้นไหนไปไว้ข้างไหนนะครับ แต่ที่สลับไม่ได้คือสีตัวนี้นะครับ ต้องใส่ให้ถูกนะครับ ตรงนี้สีน้ำตาลนะครับ ต้องอยู่ขั้วที่หนึ่งสีน้ำตาลนะครับ เสียบสายน้ำตาลแล้วก็เสียบสายคาปาเข้าไปคู่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีสายสีดำนะครับ เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ตามด้วยสายคาปาซิเตอร์อีกเส้นหนึ่ง เสียบเข้าไปนะครับ จากที่เรา ประกอบกับเรียบร้อยนะครับ เราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ การเปลี่ยนคาปาว่า มอเตอร์ใช้งานได้หรือยังนะครับ แต่จริงๆนะครับในตัวเนี้ยเราเราต้องไปลองกับ หน้างานจริงนะครับ มันต้องมี ประตูเป็นตัวหน่วงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง channel เราไว้นะครับ เราจะมี วิดีโอ การซ่อมมอเตอร์นะครับ มาให้ดูกันนะครับ ขอบคุณครับ